Seoul Beauty สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Seoul Beauty รายการที่มีเคล็ดลับดีๆ
Seoul Beauty
และความสวยความงามในสไตล์เกาหลีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้อยู่กับเรา 3 คนนะคะ นัทเชลค่ะ
เมมินิเมค่ะ
ฟ้าเดือฟ้าค่ะ
แล้วก็วันนี้เรา 3 คนแน่นอนว่ามีเคล็ดลับดีๆ และทิปที่บอกว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยอยากรู้มาฝากกันด้วย
ช่วง Beauty Tips
ช่วง Beauty Tips
วันนี้นะคะเราจะนำเคล็ดลับวิธีดูแลผิวของดาราเกาหลีมาฝากกันค่ะพี่นัท
ตอนนี้อะไรอะไรก็แบบเป็นเทรนด์เป็นกระแสตามเกาหลีไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาผิวดีดูดีกันใครๆก็อยากแบบ
ใช่
อยากเป็นแบบนั้น
แล้ววันนี้เมย์มีทริปอะไรที่แบบมาฝากคะ
อ่ะก็เริ่มจากเรื่องสกินแคร์ละกันเพราะว่าเมย์จะถนัดเรื่องสกินแคร์ใช่ไหมคะก็อยากจะมาแนะนำว่าดาราเกาหลีจากที่เมย์ทำข้อมูลมาเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเลือกใช้
อืม
anti aging cream ค่ะ
ค่ะ
พี่นัทเริ่มใช้ anti aging cream บ้างไหมคะ
ใช้นะเพราะว่าอายุแบบไปแล้วเลข3แล้วแต่จริงๆ
พี่นัทเริ่มตอนอายุเท่าไหร่คะ
คือโดยส่วนตัวเริ่มตอนประมาณแบบ25 อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยถูก
ถูกปะ
ถูกเพราะว่า
อันนี้คือไม่ได้ดูทิปแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเออมันไปแล้วอะไป
เออ
แล้วมีแบบริ้วรอยตีนกาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้
ถูกแล้วค่ะ เพราะว่าดาราเกาหลีเขาจะเริ่มใช้ anti aging เมื่อตอนแบบอายุ 20 ต้นๆ
อื
คือ anti aging มันไม่จำเป็นต้องใช้ตอนที่อายุเราเยอะ
ม
เพราะว่า anti aging คือการป้องกัน
ค่ะ
ถ้าเราไปป้องกันตอนที่มันเกิดแล้วอะ
อ๋อมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันรักษาไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องแบบทาไปก่อนสักแบบ 20 22 25 อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้หมดเลย
22 ก็ได้แล้วใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายระดับของ anti aging
ค่ะ
เริ่มจากความชุ่มชื้นก็เป็น anti aging แบบหนึ่งนะคะ หรือว่าพวกชะลอริ้วรอยผลัดเซลล์ผิวเบาๆนี่ก็คือความเป็น anti aging เหมือนกัน
อื
ใช่
ก็คือเริ่มจากพวกนี้ให้เร็วไม่ต้องรอให้เกิดริ้วรอยก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้ามันเกิดแล้วมันจะไม่ anti มันจะไม่ป้องกันแล้วอะ
แล้ว แต่ก็แปลกเนอะแบบเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ในไทยอ่ะส่วนใหญ่ชอบเหมือนกับว่าอายุเลข3แล้วคุณควรเริ่มใช้อะไรอย่าง
อืม
อ่า
นี้เนาะจะไม่ได้บอกว่า
ใช่ใช่
เฮ้ย you ควรป้องกันตั้งแต่แบบยังไม่เริ่มมีอะไรเงี้ย
เมย์ก็ไม่รู้ว่าที่เกาหลีเขาโฆษณายังไงแต่พอไปดู
เออ
trick ของดาราเกาหลีอะเขาเริ่มใช้ตอนอายุน้อยๆกัน
อืม อ่ะก็ลองไปใช้ตามดูนะคะอันนี้ก็เป็นทิปที่ใช้ง่ายๆเนาะแล้ว
ใช่
ค่ะ
ฟ้าล่ะคะมีแบบทิปอะไรบ้างที่มาฝาก
ก็มีหลายอย่างมากคือวันนี้นะคะจะเอามาบอกหนึ่งอย่างคือแบบเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยฟ้าก็ไม่เคยใช้แล้วก็ได้ลองใช้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากทุกคนเพราะว่า
อืม
ในบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่จะซับหน้าก่อนแล้วก็ค่อยใช้โทนเนอร์ลง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่เกาหลีนะคะเขาจะแบบว่าล้างหน้าเสร็จปุ๊บเช็ดโทนเนอร์เลยค่ะทุกคน
แบบที่หน้ายังแบบชื้นๆ
ใช่
เปียกๆ
อยู่เหรอคะ
เปียกๆเลยแล้ว
อืม
โห
ก็แบบเออเช็ดเช็ดเช็ดเลยแล้วพอหลังจากนั้นนะผลลัพธ์มันคือมันดีอ่ะมันดีเกินคาดเลยค่ะช่วยแบบว่าเฮ้ยผิวดู glow ดูฉ่ำดูแบบเป็นสาวเกาหลีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม ทำไมมันจะต่างกันยังไงอะน้องเมย์พอจะรู้ไหมเออเออ
ไม่เคยทำไม่เคยทำก็คืออย่างตอนปกติถ้าเราจะเช็ดโทนเนอร์ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราซับผิวให้แห้งก่อนแล้วเราค่อยมาใช้โทนเนอร์เช็ดเนี่ยมันจะเหมือนแค่เช็ดเช็ดเช็คดูว่าแบบผิวสะอาดหรือ
อืม
อ่
ยัง
อือหือ
า
แต่ถ้าตอนที่หน้าเปียกๆแล้วเราเช็ดลงไปอ่ะตัวสกินแคร์มันจะดูดซึมได้ดีขึ้นด้วยนอกจากการเช็คว่าสะอาดไหมอ่ะมันคือซึมการดูดซึมของสกินแคร์มันก็จะดีแล้วแบบพอผิวมันชุ่มชื้นมันดูดซึมเตรียมผิวได้ดีอะค่ะเวลาลงอะไรตัวถัดๆไปมันก็จะดูแบบดูฉ่ำมาก
อ๋อ ค่ะ
อืม
ขึ้นดูสกินแคร์ดูดซึมได้ดีขึ้น
เหมือน คล้ายๆว่าแบบเช็ดตอนที่มันยังชื้นอยู่เปิดรูขุมขนอยู่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เออใช่เรื่องหลุม
หน้ายังเปียกๆเลยใช่ค่ะ
ก็ลองไปใช้กันได้ส่วนของนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนน่าจะแบบพอรู้กันอยู่บ้างแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้วิธีที่ถูกต้องหรือว่า
ใช่ อืม อ่า
วิธีที่ดาราเกาหลีหรือสาวๆเกาหลีเขาใช้กันก็คือการมาสหน้าอันนี้มาสหน้ากันบ้างไหม
อ่า อ่า มาร์คค่ะ
มาค่ะใช่
มาใช่ไหมเนี่ย ถ้าแบบว่าผู้หญิงหลายๆคนที่แบบเฮ้ยทำไมต้องมาร์กด้วยต้องฟังดีๆเลยนะเพราะว่าการมาสหน้าเนี่ยเป็นการเติมเต็มสารอาหารให้กับผิว
อ่า
เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิววิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุด
มันเป็นการ boost ผิวที่เร็ว
ใช่
เออ
ที่สุด
คุณทำได้ในข้ามคืนแล้วเดี๋ยวนี้มีมาสแบบ sleeping mask หลับไปเลย
ใช่ง่าย
ก็มีแต่อันนี้ของนั้นเนี่ยก็จะเป็นมาสแผ่นซึ่งหาซื้อได้ทั่วไป
ๆอืม
วิธีการใช้นะคะที่สาวเกาหลีเขาใช้กันเนี่ยก่อนที่จะแกะซองเขาจะตบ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 ในซองมาสอะให้ตัวเนื้อ essence หรือว่าครีมมาสหรืออะไรที่เป็นอยู่ข้างในอะนะคะสารอาหารเขาซึมเข้าไปในแผ่นมาสได้ทั่วถึงแล้วหลังจากนั้นอะค่อยดึงออกมาแล้วก็แปะลงไปที่หน้า
อืม อืม
แต่ก่อนที่จะแปะที่หน้านะคะไม่ใช่ว่าเรานั่งอยู่อย่างนี้เราแปะนะ
อืม
เราต้องนอนลงไปหรือว่าเงยหน้าขึ้นไปนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ตัว essence หรือว่าตัวบำรุงเนี่ยมันเกาะกับผิวแล้วมันไหลลงมาซึ่งอันนั้นน่ะอาจจะก่อให้เกิดริ้วรอยได้เพราะว่าหน้ามันหนักดึงทุกวันมาทุกวันมันก็จะดึงดึงดึงลงมาแทนที่
ไล่ อืม อืม อ๋อ
น่าจะเด้งใช่ไหมคะ
ตัวแผ่นมาร์กใช่ไหมคะมันจะดึงเหมือนแรงโน้มถ่วงอ่า
ใช่ เพราะมันมีน้ำหนักถูกต้องค่ะ อันนี้บางคนอาจจะมองข้ามไปใช่
โอ้ทริคใหม่เลย
ใช่
แล้วก็มาสอย่างนี้แล้วก็นอนลงไป แล้วก็จะดูทีวีเล่นมือถืออะไรก็ได้นะคะหรือบางคนจะมาสแล้วนอนหลับไปแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ แล้วสาวเกาหลีนะคะคุณผู้ชมเขามาสหน้ากันทุกวัน
อืม
7 วัน 7 สูตรอะไรก็ว่าไป หน้าเขาก็เลยแบบฉ่ำวาว
กระจ่างใส
ใช่แล้วที่สำคัญคือรูขุมขนแทบจะไม่มี
ใช่ใช่
จริง
เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้มีส่วนหนึ่งมาจากมาสด้วยอาจจะแล้วก็อากาศเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอันนั้นก็คือเป็นส่วนประกอบแต่ว่าลองไปใช้ดูทิปแบบนี้เนี่ยนะคะเราทำได้ง่ายๆที่บ้านอาจจะยังไม่ต้องไปแบบเฮ้ยคลินิกอะไร
ใช่ค่ะ ลองลองสกินแคร์ที่บ้านดูก่อน
ลองอันนี้ดูก่อน 3 วิธีที่เราแนะนำกันวันนี้นะคะและนี่นะคะก็คือเคล็ดลับความสวยความงามในแบบสไตล์ของ Seoul
โซ
โซ
Beauty
บิวตี้
บิวตี้
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้านะคะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าช่วงหน้ายังมีความสนุกรออยู่ด้วยนะคะ
Seoul Beauty ช่วง Beauty Unboxing ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเรานะคะ และแน่นอนว่าในช่วงนี้เรามีความสนุกของเกมสนุกสนุกรออยู่ค่ะ แล้วเบรกนี้นะคะ เรามีเกมมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมด้วย นั่นก็คือเกม
เฟรนช์ฟรายมหาสนุกค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะให้ทุกคนได้กินเฟรนช์ฟรายให้หมดใครหมดก่อนคนนั้นชนะ
ได้เหรอพี่นัท
ไม่ใช่ค่ะ กติกาก็คือเรามีเฟรนช์ฟรายอยู่ในกล่องนี้ แล้วก็จะให้พวกเรานี่แหละค่ะ ดึงขึ้นมาคนละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
อืม
แต่มันจะมีเฟรนช์ฟรายอยู่ชิ้นหนึ่งในนี้
อืม
ที่มันจะแบบเด้งปุ๊บออกมาเลย
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าดึงออกมาแล้วแจ็คพอตคนนั้นคนนั้นก็แพ้ไป
อืม
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาผู้ชนะกันว่าเรียงลำดับ 1 2 3 เพื่อที่จะได้มาเปิดกล่อง unboxing ของเราค่ะ พร้อมแล้วไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันก่อนเลย ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนเป่ายิงฉุบไหม
มา
ได้ค่ะ
อ่ะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เฮ้ย
อ้าว
อันนี้แพ้ก็คนสุดท้ายใช่ไหม
โอเค
อ่ะ1 2 3
อ่ะจับ
โอเคค่ะ
คนแรกค่ะ
ก่อน
นะคะหยิบดีๆนะคะอย่าแอบแทะนะคะ
โอเคค่ะ
อุ๊ย
พี่นัท
จบเร็วมากค่ะคุณผู้ชมคะ
พี่นัทได้ที่สามอีกแล้ววะคะ
ดิฉันก็ เป็นผู้แพ้ตลอดกาล
แบบเลือกไม่ได้แล้วอ่ะ
ผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองเอาไปค่ะ น้องฟ้ากับน้องเมย์เล่นต่อเล่นต่อเดี๋ยวมาเริ่มกันต่อเลยนะคะ
โอเค
เป่าก่อน
สอง
เอา
เป่าก่อน
สาว
เปล่า
อ่า อ่า
เขาจะดวลกันนะคะสองคนนี้นะคะ เฮ้ย
แอบพี่โกงมองก่อน
มองไม่ได้
<laughs> ใช่ไหม
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็น
โอเค
ไม่มีเสียงเลยนะ
ไม่มีเสียงใช้สมาธิมากลุ้นมากเนี่ยพอเขาเล่นกัน
เอ้ย
คือลุ้น
สองคนนะคืออย่างนาน นี่จำงวดนี้
เฮ้ย
แพ้ค่ะฟ้าชนะตลอดเลย
ได้ที่หนึ่งอีกแล้วเหรอ
ใช่
ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะคะ
มากับดวง
EP ที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งนะคะ ก็สรุปผลของเกมเฟรนช์ฟรายมหาสนุกนะคะ น้องฟ้าก็เป็นที่หนึ่งตลอดกาล
ได้เลือกก่อน
ใช่ แล้วก็น้องเมย์นะคะ เป็นที่สองนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกล่องที่สองส่วนของนัทเนี่ย เหลืออะไรก็ได้อันนั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไป unboxing กันนะคะว่าสกินแคร์ที่เรา
ได้ค่ะ
3 คนเนี่ยจะได้แล้วก็มาทำรีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันจะเป็นยังไง
ได้เวลา unboxing นะคะ ก็เมื่อกี้น้องฟ้านะคะ เล่นเกมเฟรนช์ฟรายมหาสนุกชนะอีกแล้วนะคะ ก็ให้ฟ้าเลือกก่อนเลยว่าจะเอากล่องไหน อยากได้กล่องไหนคะ
อยากได้กล่องไหนคะ เลือกเลย
กล่องใกล้ตัวก็ได้ค่ะ
โอเคทีนี้น้องเมย์เป็นที่สองนะคะ
อันนี้
เดี๋ยวเมื่อ
กล่องไหนคะ
EP แรกเมย์เลือกใหญ่สุดไปแล้ว เดี๋ยวเมย์เลือกอันเล็กแล้วให้พี่นัทอันใหญ่บ้าง
ก็ได้ค่ะ ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรอยู่แล้ว เหมือนรู้ <laughs> กล่องนี้นะคะ เป็นของนัทเดี๋ยวมาดูกัน ดูของน้องเมย์ก่อนดีกว่าเอ้ยดูของฟ้าก่อน
ของ ดูของฟ้า
โอเคได้ค่ะ
เขาเลือกก่อน
อะไรเอ่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เออดูหรูหรานะคะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ชื่อว่า All Per You Black Volume Cream Plus Gold ค่ะ
อืม
กระปุกน่าใช้มากเลยนะ
ดู
ใช่ค่ะ
ดูแบบ
สีสันแบบ
ดูแบบ
ดูสวยอ่ะ
ขลังๆ
อืม
โอเคค่ะน้องเมย์เหรอคะ
มาดูของเมย์กันบ้างนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูไปพร้อมกันเลย
นี่น่ารัก
โอ้ยอันนี้น่ารัก
อุ้ย สีสดใสมากเลยเนาะ
แตงโมมาก
อันนี้แตงโม แตงโม
ต้องแตงโมแน่นอน
อันนี้นะคะคือ Ariel Watermelon Hydro Glow Sleeping Mask ค่ะ
ของพี่นัทนะคะก็เป็นกล่องใหญ่เดี๋ยวเรามาเปิดดูมันปิดไม่ได้ด้วยนะ
หุย
คือต้องใหญ่มาก
มันปิดไม่ได้ต้องใหญ่มากด้วยนะ
ลุ้นลุ้น บอกหน่อย
ฟ้าลุ้นมากเลยนะคะตอนนี้
อุ๊ย
<laughs> ลุ้นของตัวเองอีก
กล่องใหญ่กว่าเพื่อนเลย
อันนี้เป็นแบบที่น้องฟ้ามีแบบ beauty tip ไปตอนช่วงต้นอะเกี่ยวกับโทนเนอร์ใช่ปะ
อื
อ๋อ
ม
ของพี่ก็ได้มาเป็น SNP Prep นะคะ Vitaronic Toner Pad ค่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโทนเนอร์แผ่นเนาะ
อืม ที่มีแผ่นมาอยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าเคล็ดลับความสวยความงามที่เรา3คนได้มาเนี่ยแต่ละตัวผลลัพธ์จะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ Seoul Beauty ช่วง Beauty Share
สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากเกาหลีที่พวกเรา3คนได้ลองใช้กันแล้วนะคะมาแชร์ให้ได้ชมกันค่ะก็ของน้องฟ้าใช้ตัวไหนคะเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้นะคะเป็น All Per You Black Volume Cream Plus Gold นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลยค่ะพี่เมย์ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาผสาน 3 พลังในการปรับผิวให้กระจ่างใสเลยนะคะ ก็จะมีเบต้ากูแคนค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยสร้างคอลลาเจนในใต้ผิวหนังของเรานะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่ะ
อืม
แล้วก็ช่วยให้ผิวแบบดูเด็กลงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ยังจะช่วยแบบว่าลดเลือนจุดด่างดำอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายก็จะมีโกลค่ะ หรือว่าทองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ยังไม่พอค่ะ สารสกัดเขาอัดแน่นมาก เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ถึง 7 ชนิดเลยค่ะ รวมๆแล้วตัวนี้ถือว่าแบบครอบคลุมอ่ะเพราะว่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เน้นแบบสารสกัดด้วยเนาะ
ตัวนี้นะคะพอใช้แล้วนะ ก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะที่หน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยปรับสมดุลของน้ำและน้ำมันใต้ชั้นผิวหนังนะคะ
อืม
แล้วก็ยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำลดรอยนะคะ แบบว่าริ้วรอยต่างๆรอยสิวก็ได้เหมือนกันค่ะคือแบบดี
รอยสิวแบบนี้ได้ไหมคะ อ๋อ
คือสำหรับฟ้านะ ฟ้ารู้สึกว่าเห็นผลในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
เนื้อของเขานะ จะมีความเป็นสีดำใสๆ
ค่ะ
อืม
แต่ใสนะ คือทาได้แบบหน้า
ไม่ดำ
ใช่หน้าไม่ได้ดำ
อ
อืม
นะคะ
ืมก็คือทาแล้วมันก็ซึมไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทาแล้วซึมง่ายมากๆนะคะตัวเนี้ยฟ้าใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนนอน คือตอน ฟ้ามี trick อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราไปเจอมลภาวะหรือว่าแสงแดดอะไรจัดๆอย่างเงี้ยค่ะที่ทำลายผิววันนั้นนะให้เราใช้แบบหนาๆนะคะในการเป็นแบบ sleeping mask ไปเลยใช่ค่ะคือแบบถือว่าดี
โบกไป เลยอ๋อ
เลิศอยู่เนาะก็คือทา
มากใช่
อืม
แทนแบบมาสก์ไปเลยก็ได้ไม่ต้องล้างออกแล้วตื่นเช้ามาเป็นยังไงมั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ตื่นเช้ามาก็คือหน้าแบบดูนุ่มแล้วก็ดูมีความแบบเออฟูๆนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปของน้องฟ้ากันนะคะว่าน้องฟ้าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างที่บอกว่าเนื้อสีดำแต่ทาแล้วไม่ดำจะเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะเนื้อเป็นสีดำใช่ค่ะพอแบบทาไปแล้วมันก็จะกลืนซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆเลย
แต่ว่าเป็นดำใสๆอุ้ยเกลี่ยแล้วก็คือหายไปเลย ไม่เหนอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เหนอะค่ะ
ดูเหมือนมันไม่มีอะไรนอกจากความชุ่มชื้นอยู่บนผิวเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วกลิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
กลิ่นหอมๆอ่อนๆนิดๆอ่ะ <laughs> นิดเดียว
อื
อืม
กลิ่นแบบ fresh ๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่าใช้เรามีอาการแบบแพ้หรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
นี่
ฟ้าไม่แพ้เลยนะคะคือหน้านุ่มมากใช้เสร็จแล้ว
อืม
อืม
เขาก็จะแบบว่ามีส่วนผสมของสมุนไพร7ชนิดอย่างที่บอกนะคะแล้วที่มันเป็นสีดำแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาผสมถ่านผงถ่านไม้ไผ่อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นสีดำแบบนี้
ผงถ่านเขาบอกว่าจะช่วยแบบดูดซับสิ่งสกปรก
ใช่ดูดซับสิ่งสกปรกได้ค่ะตัวนี้
ก็คือเหมือนบำรุงไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่บอกแล้วว่าครบอะ
เหมือนดีท็อกไปในตัวด้วย
เออแล้วก็แบบคือถ้าเกิดว่ามีตัวที่ดึงเอาสิ่งสกปรกออกมาก่อนมันก็จะได้แบบบำรุงเต็มที่อะไรอย่างงี้
<laughs> ครบจริง
สะอาดใช่
ๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่อันนี้คือแบบทาเราไม่ดำจริงๆเนาะเออแต่สีมันสีดำนะสี
ใช่
แปลก
ใช่
ดำนะ
เนาะใช่
สี
เออ
ไหมคะแต่เหมือนเขาจะเหมือนเป็นเนื้อเจลไหม
ดำแต่พอทาแล้วแบบ ใช่ค่ะเป็นเนื้อเจลใสๆที่เป็นสีดำ
เจล สีดำใส
เออ
ใช่สีดำใส
ก็คิดว่าพอแบบเป็นสีนั้นก็มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นธรรมชาติเนอะเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
ส่วนผสมหรือสารสกัดที่อยู่ในนั้นคือมีความเข้มข้นจนแบบเราเห็นสีได้ชัดเจน
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่สีสังเคราะห์เป็นสี
เป็น
อ่า
ที่ได้จากส่วนผสม
สีของผงถ่าน
ใช
จริงๆ
่
ใช่ผงถ่านไม้ไผ่อะ
อืม
อันเนี้ยคือนัทเคยได้ยินว่าเขาเป็นหนึ่งแบรนด์ที่แบบขายดีมากแล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศเกาหลีด้วยนะ
อ๋อใช่ค่ะ
อืม
อืม
สาวๆหลายคนในเกาหลีก็คือจริงๆอะคนเกาหลีชอบเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ชอบเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็เลยแบบเออดูแบบน่าสนใจ
อืม
ใช่ค่ะแล้วคือปริมาณเยอะอะแต่ราคาแบบเบาๆราคาหลักร้อยเองใช่ค่ะ
นี่กระปุกนี้น่าจะใช้ได้นาน
ปริมาณ
ใช่ค่ะนานมากใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นไงคะ
แล้วของพี่นัทล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ของพี่นัทก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจริงๆอันเนี้ยคือบอกก่อนเลยว่าใช้ลองใช้ก่อนนะ
อ่ะฮะ
แล้วทีเนี้ยก็คือเอามาให้ดูด้วยวันนี้ว่าแบบใช้จริงๆเลยนะคะของนัทเนี่ยจะได้เป็นตัว SNP Prep Vitalonic Toner Pad ซึ่งอันเนี้ยจริงๆหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยชินกับการใช้โทนเนอร์เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยโทนเนอร์จำเป็นต้องใช้หรอใช้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาค่อนข้างสำคัญเลยนะคะ
อืม ใช่ อ่า ค่ะ
หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วเนี่ยโทนเนอร์นะคะสามารถที่จะช่วยหนึ่งเลยคือทำความสะอาดผิวหลังจากเราล้างหน้าเนี่ยให้สะอาดมากยิ่งขึ้นแล้ว2คือโทนเนอร์เองเนี่ยสามารถเป็นตัวบำรุงให้ผิวได้ด้วยแต่สมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้โทนเนอร์คือเป็นเหมือนหยดน้ำ
อืม อืม เช็ดอืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาเทใส่สำลีนู่นนี่นั่นคือหลายขั้นตอนมากแต่
ใช่ค่ะ
อ่า
ว่าตัวเนี้ยคือเขาอ่ะใช้แบบเป็นแผ่นเนี่ยเดี๋ยวนะ test ให้ดูนะคะก็คือว่า แผ่นเนี้ยจะมี2ด้าน มีด้านหนึ่งที่เป็นด้านเรียบ แล้วก็มีด้านหนึ่งที่เป็นปุ่มๆ
อืม
อันเนี้ยคือเลิศมาก อยากจะบอกว่าอยากแนะนำทุกคน สารสกัดของเขานะคะ ก็จะมี สารสกัดจากผลอ่อนของส้ม3ใบ แล้วก็มีไฮยาลูรอนิก3อนุพันธ์ แล้วก็ยังมีวีทาคอมเพล็กซ์ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยด้านหน้าที่เป็นแบบนูนๆนะคะ เขาจะใช้เช็ดตามรูขุมขน เพื่อแบบบำรุงด้วย แล้วก็ทำความสะอาดผิวด้วย
เหมือนสครับเบาๆอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบตัวโทนเนอร์คือฉ่ำมาก เวลาเช็ดไป
อืม
อืม
เนี่ยจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของส้มด้วยนะคะ คือ relax มาก
อืม
แล้วก็พอหลังจากเช็ดเสร็จแล้ว อันนี้คือเช็ดได้ทั่วหน้า หลังจากนั้นเอาไปเช็ดข้อศอกกับหัวเข่าได้ด้วยนะ
ให้มันขาวเห
คือ
อืม
รอคะ
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับผลัดเซลล์ผิวไปในตัวด้วยแล้วอีกด้านหนึ่งที่เป็นเรียบๆอ่ะ
อ๋อ อืม
ก็จะใช้ขัดเหมือนกับขัดสครับช่วงบริเวณจมูกที่มีสิวเซียนอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มันบอบบาง
แล้วก็มีความมันขัดที่คางแล้วก็หลังหู
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือดีมาก นัทอะเคยลองใช้ตอนอย่างเมื่อวานเนี้ยก็ใช้นะ คือพอรู้สึกว่าเหมือนจะมีสิวอะเหมือนเราล้างหน้าไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เอามาขั
อืม
ดหมุนวนเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ตื่นเช้าขึ้นมาคือรู้สึกว่าแบบรอยเจ็บหรือว่าความเจ็บจากตรงสิวอะก็คือดีขึ้น ความอักเสบของเขาอะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
คือพอเราเจ็บน้อยลงคือการอักเสบอะลดลงอันนี้คือ
อืม
test กับตัวเองเลย แล้วก็แบบพอลองใช้เสร็จแล้วอะตื่นเช้าขึ้นมาหน้ามัน bright
อืม
อันนี้น่าจะแบบเป็นผลพลอยได้เพราะว่าในส้มอ่ะมีสารสกัดคือเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอยู่
อืม ใช่
ให้ผิวกระจ่าง
แล้ว
ใช่ค่ะ
ใส
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยก็เลยได้คือได้ครบมาก ช่วยในเรื่องของการขจัดสิ่งสกปรกอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวที่แบบแห้งกร้าน หรือขาดการบำรุงเนี่ยสามารถที่จะเติมเต็มได้ด้วยโทนเนอร์ตัวนี้เลย
อืม
แล้วก็เป็นการเตรียมผิวให้เหมาะสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป
อืม
เวลาที่เราจะแบบทา essence หรือเซรั่มครีมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะเหมือนเปิดรูขุมขนให้เราก่อน
อืม อืม อืม
แต่ว่าไม่ใช่แค่เช็ดอย่างเดียว คือได้บำรุงไปตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่เนี่ยค่ะ
บำรุงไปด้วย เหมือนละ เหมือนหลายคนแบบเวลาล้างหน้าอาบน้ำล้างหน้ามาแล้วแล้วผิวแห้งไปที่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วผิวแห้งใช่ไหมคะก่อนที่จะลงบำรุงการเช็ดโทนเนอร์ก่อนมันก็จะช่วยแบบเตรียมผิวให้มันมีความหมาดๆสกิน
อืม อ่ะ ใช่ ใช่
เขาบอกว่ามันจะปรับพวกแบบกดเบรสในหน้าของเรา
แคร์จะได้ซึมกว่า อ๋อใช่เออ
อืม
ด้วยใช่ไหม
ใช่ผิวเราควรจะมีความเป็นกรดนิด
นี่ เห็นไหมให้ดูเลยว่าแบบอันนี้คือตื่นเช้าขึ้นมาหลังจากใช้เลยนะ
หน้าใสมาก
แล้วก็แบบ คือไม่ได้แต่งสีไม่ได้อะไรเลย คือรู้สึกได้เลยตั้งแต่วันแรกที่ใช้เลยนะว่ามัน
อืม มันมีความ glow glow ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คือหน้ามันมีความสว่างขึ้นเลย
อืม
แต่มันไม่ได้เป็นตัว whitening ที่แบบว่าเฮ้ยไปทำให้กัดผิวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
อ่า
อันนี้ก็คือชอบมากทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนในการทำงานของเขาเลยก็เลยแบบ
อืม
เอามา cheer up ให้คุณผู้ชมด้วย ใครที่แบบอยากได้ก็คือสั่งซื้อได้เลย แล้วอันนี้คือเขามีการทดสอบการแพ้ด้วยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
ค่อนข้างอ่อนโยน
ใช้ได้ค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็เนี่ยคือพอหลังจากใช้แล้วอะแต่งหน้ารู้สึกว่าแต่งหน้าแล้วคือติดดีขึ้น
ใช่ อือหือ
เพราะว่ามันผลัดเซลล์ผิวมันไม่ได้มีการอุดตัน
ใช่ใช่ แต่ส่วนตัวนัทอะนัทไม่ได้ใช้บ่อยแบบทุกวันเพราะว่า
อ่า
อื
คือนัทไม่ได้แต่งหน้าทุกวันด้วยแล้วก็ผิวไม่ได้แบบคือไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผิวมากนักนัทก็เลยจะใช้แบบอาทิตย์หนึ่งสัก2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือ
ม
อืม
ขัดเฉพาะตอนเย็นแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วชอบใช้แล้วถูกอยากจะใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยตัวนี้เขาก็บอกว่าสามารถใช้ได้
อือหือ
แล้วจริงๆก็อย่างที่พี่นัทบอกนะคะเราจะใช้แค่แบบสัปดาห์ละ
ค่ะ
2-3 ครั้งก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ทุกวันก็ได้คือจริงๆอ่ะร่างกายของเราผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วการผลัดเซลล์ผิวของเราตอนเด็กๆอ่ะคือมันจะแบบครบวงจรเป็นแบบวงจรที่ดีแต่พอเราโตมาวงจรการผลัดเซลล์ผิวมันแบบมันแย่
ลด
เสื่อม
ลง
ลง
ลงใช่
แล้วคือมันไม่ผลัดไงคือถ้าเราไม่ใช้พวกผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้คือเขาจะไม่ผลัดพอเขาไม่ผลัดอะค่ะก็คือเขาก็จะ
หน้ามันก็จะหมองๆเนาะมันจะคล้ำๆใช่ต้องช่วยเขาหน่อย
ใช่คือเซลล์มันหลุดเซลล์มันตายไปแล้วนะแต่ว่ายังอยู่บนผิวเราก็คือเป็นสิวหมองคล้ำอุดตัน่ต่างๆก็คือเกิดจากการแค่ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวนะคะบางทีก็พอเราอายุแบบ20นิดๆก็เริ่มใช้ก็จะดีค่ะเริ่มจากใช้แบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเหมือนพี่นัทก็ได้
ใช ใช่ อันนี้นะคะก็สะดวกมาก เปิดปุ๊บ เปิดครั้งเดียวใช้ได้เลย แล้วอันนี้คือดีมาก ไม่ได้เป็นฝาหมุนอะเป็นฝาแบบกดเปิด
เปิด
อือหือ
ใช่แล้วในเนี้ยคุณผู้ชมจะเห็นในคลิปว่านัดกดเนื้อโทนเนอร์ให้ดูอะว่ามันเยอะมันฉ่ำ
อืม อืม
อือหือ
จริงๆคือใช้แบบอิ่มมากแล้วไม่ต้องกลัวเปลือง แล้วไม่ต้องไปหาสำลี เพราะว่าสำลีเองอะถ้าเกิดเราเลือกไม่ถูกอะมันก็จะทำให้ผิวอะเกิดการระคายเคืองได้ทำให้ผิวเกิดริ้วรอยได้
ใช่ค่ะหยาบอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้คือเหมือนเขาเลือกมาให้แล้วแล้วสารสกัดก็แบบเป็นธรรมชาติ
อืม
และในนี้มีวิตามิน B5 ด้วยนะคะวิตามิน
อื
B5
ม
ใช่ ตัวนี้ love มาก
อันนี้เช็ดแล้วแบบ
ใช่ นี่คือแบบ
มันนุ่มมันไม่บาดผิวเลยอะ
ไม่บาดผิว
ใช่แล้วก็คือ
คือสามารถหมุนวนได้จนแบบจนแห้งอ่ะ จริงๆก็ขัดไปจนแบบพอใจ
อ๋อ สครับไปได้เลยแบบเบาๆอย่างเงี้ยคือจริง่ๆไม่ต้องเบาก็ได้นะจริงๆแบบถูอย่างเงี้ยมันก็คือไม่ได้บาดผิว
ใช ถูแรงถูแรงนิดนึงได้นะคะไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องขัดแบบเอียดเอียด
เออมันไม่ได้บาดผิวเลยอะ แล้วก็ฉ่ำนะ
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ
อันรุนแรงเกิน
อยากเอาสีเสี้ยนออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ตรงจมูกอ่ะหมุนวนเรื่อยๆนานยิ่งดีนะ
ดูใช้ไปแล้ว
อืม
อันนี้คือลองใช้เองแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องคอยกดสิวเซียนเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยฉ่ำพี่นัทฉ่ำมาก
ใช่
คือแบบนี่คือแบบไม่ได้แบบเทอะไรไปเลยนะคะคือพี่นัท
อืม
อ่า
หยิบออกมาก็คือแผ่นนั้นเลยอะแล้วคือแบบ
ให้ลองให้ลอง คืออันนี้ต้องเอามาให้ดูอ่ะคุณผู้ชมว่า
ดีมากค่ะ
เออ
แบบเฮ้ยใช้จริงๆ อธิบายแบบ
น่าสนใจ
อธิบายได้แบบว่าเออว้าวมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าคุณผู้ชมได้ไปคุณผู้ชมน่าจะชอบเหมือนที่แบบพี่นัท cheer up ให้ทุกคนเลยนะคะ
เป็นสกินแคร์ขั้นตอนหนึ่งที่แนะนำให้เติมเข้าไปใน routine ของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้มาถึงของน้องเมย์บ้างดีกว่า ของน้องเมย์เป็นยังไงบ้างคะ
ของเมย์นะคะก็จะเป็น L'Oreal Watermelon Hydro Glow Sleeping Mask ค่ะ เป็น Sleeping Mask แตงโมค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกคือเปิดออกมาคือกลิ่นแตงโมแบบตีเข้าแบบ คือมันตีเข้าจมูกเลยอะแล้ว
กลิ่นหอมเลยใช่ไหม
หอมมาก แล้วเป็นแบบเป็นสกินแคร์แตงโมอันแบบ อันดับแรกที่เมย์ให้เลยคือแบบมันกลิ่นหอมจริงๆแล้วแบบ
อืม
คือใช้แล้วแบบให้ความแบบชุ่มชื้นเคลือบผิวดีค่ะแล้วแบบเหมาะสำหรับคนที่ทั้งผิวแห้งผิวมันก็คือถ้าอย่างแบบสภาพผิวมันอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทาบางๆตอนกลางคืนแต่ถ้าผิวแห้งอะเมย์ทาเช้าเย็นได้เลย
อืม อ
อื
แล้วก็ตอนกลางคืน
ืม
ม
ก็คือโบกหนาๆแต่ว่าอันนี้จริงๆในไลน์เขามีหลายตัวนะคะ
ค่ะ อ๋
อ๋
แล้วเขาก็จะคือเน้นให้
อ
อ
ความชุ่มชื้นและ glow เป็น Hydro Glow ไปเลย
อื ม
ก็คือผิวจะเหมือนฉ่ำๆอยู่ตลอด
ใช่คือแบบว่า
อืม
ใช่ไหม
ผิวไม่ได้มันนะคะแต่ว่าเวลาแบบหันซ้ายหันขวาแล้วมันจะเล่นแสงได้ดี
อืมอืม อ๋อ
อืมเกาหลีมาก
เหมือน
ก็ใช่ใช่ใช่
เหมือนสาวเกาหลีที่แบบเรา
ใช่
เวลาเราเห็นในซีรีส์หรือแบบเห็นในทีวีอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเฮ้ยเขาแต่งหน้ายังไงเขาทำยัง่ไงผิวเขาถึงเป็นอย่างนั้นจะ
ใช
อืม
บอกว่าจริงๆผู้หญิงเกาหลีที่ไม่ได้แต่งหน้าผิวก็ดีแบบนั้นเลยจริงๆนะอืมเรื่องจริงเรื่องจริง
อืม เราจริงเวลาเห็นในกล้องอ่ะเวลาเห็นในกล้องแล้วแบบคนชอบถามไหมว่าเฮ้ยทำไมหน้าใสจังอ๋อก็คือโบกสกินแคร์ให้มันชุ่มชื้นเยอะๆแล้วมันจะเล่นแสงได้ดีอะค่ะแล้วเวลาแสงมันกระทบมันก็จะดูเหมือนหน้าใส
อื ม
อืมแต่หน้าพี่ glow มาก
เน้นความชุ่มชื้นเข้าไปเลย
เฮ้ยนี่คือ Watermelon Hydro Glow ค่ะ <laughs> คือจริงๆคือแบบว่าเรา
<laughs> ก็ต้อง glow
เราใช้เยอะไหมเยอะเลยใช่ไหมคือแบบโบกไปเลยใช่ไหม
ทาไปแล้วมันแบบ คือต้องบอกว่าโดยส่วนตัวเมย์เป็นคนชอบฉ่ำๆยิ่งตอนกลางคืนนอนในห้องแอร์เมย์จะโบกเยอะมาก
อ๋อ
อืม
คือยิ่งแบบ sleeping คือพี่คิดดูเมย์ใช้ sleeping mask ตอนเช้า
อืม
ได้เลยปกติเลย
อ๋อแสดงว่าเป็นคนหน้าแห้งมาก
ใช่หน้าแห้งมากก็เลยแบบว่าจะโบกลงไปเยอะอะค่ะแต่ว่าจริงๆไม่ต้องทาเยอะก็ได้ทาแบบปกติก็ยังก็ใช้ได้
อืม ค่ะ ก็คุณผู้ชมลองดูว่าแบบตัวเองเป็นคนผิวหน้าแห้งระดับไหนเนาะแต่จริ่งๆแล้วอ่ะคือนัดกับเมย์กับฟ้าจะบอกตลอดว่าคือพยายามเติมความชุ่มชื้นให้ผิวให้ได้เต็มที่
เออ ใช
จริงค่ะ
ที่สุด
ใช่
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนผิวแห้งหรือผิวมัน
อืม
ก็ต้องเติมนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดกำเนิดของปัญหาต่างๆแล้วตัวเนี้ยก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบพอน้องเมย์บอกว่าเอ้ยโบกไปได้เลยพี่นัทใช่ไหมมาขบผิวมันจะเหมือนแบบได้อิ่มน้ำเต็มที่
ใช่ ใช่ คืออย่างคนแบบคนผิวมันอาจจะแค่ต้องการเติมน้ำแต่อย่างคนผิวแห้งต้องการล็อกความชุ่มชื้นไว้ด้วย
นี่เห็นไหม ค่ะ อันนี้ช่วยไหม
จริงค่ะ
ช่วยได้มากๆเลยค่ะคือตัวเดียวของเมย์อย่างถ้าเมย์เป็นคนแบบขี้เกียจทาสกินแคร์วันไหนแบบดึกแล้วเพิ่งล้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะตัวเดียวหนาๆแล้วจบเลย
อ๋อ ค่ะ ได้เลยใช่ไหม
อันนี้ฟ้าก็เป็นนะคะแบบว่าขี้เกียจมากก็ใช้ sleeping mask เลยตัว
เป็นไหมเป็นไหมเออขี้เกียจแบบ ใช่แล้วก็คือ
จบ
เดียวจบ
แบบควักหนาๆโบกแล้วก็คือตื่น
เลย
ใช่
มาแบบเฮ้ยมันดีกว่าวันที่เราทาหลายๆขั้นตอนด้วยซ้ำเออเพราะแบบมันชุ่มชื้น
จริงค่ะ
แล้วเวลาเราทาอย่างเงี้ยเราใช้ได้ทุกวันไม่มีปัญหาหน้า
จริงๆทุกวัน
ทุกวัน
จะไม่มันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มันค่ะแล้วก็ไม่เหนอะหมอนอะไรด้วยคือเวลาทาไปแล้วใช้เวลาขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทาถ้าเราทาแบบกำลังดีมันก็จะให้เวลาเขาแป๊บนึงก็เซ็ตตัว
อืม ค่ะ ซึมไหม อื
เซ็ตตัวแล้วก็คือแบบสบายผิวเลยค่ะไม่ได้เหนอะแต่ว่ามันจะมีความ
ม
glow
โอ้ยแต่ว่าพอน้องเมย์บอกว่ากลิ่นมันหอมนี่แบบอยากได้
มันหอ
อยากดม
กลิ่นเลย
มมาก
อยาก
ใช่
มันหอมมาก
ดมกลิ่นแล้วต้องหอมเบอร์แบบเบอร์นึงอ่ะ
มันคือกลิ่นเขามันไม่เหมือนแตงโมสังเคราะห์เลยแบบ
อ
มันเหมือนแตงโมธรรมื
อ๋อเป็นกลิ่นแบบแตงโม
ม
ชาติมันเหมือนแตงโมแบบสดชื่นสดชื่นเลยอะค่ะคือใช้แล้วมันสดชื่นแบบเหมือนวิตามินซีของพี่นัทเลยแบบนั้นเลยแล้วคือเมย์แบบ
จริงๆใช่ไหมคะ อืมอืม
ชอบอะชอบเปิดใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลิ่นเนาะกลิ่นก็ดีใช่ไหมคะ
ให้แบบเรื่องกลิ่นอันดับหนึ่งเลยคือแบบประทับใจ
นี่ไงอันนี้คือใช้กับหน้าสดนะคุณผู้ชม
หน้าสด
คือวาวแบบน่าจะวาวๆเนอะ
ว้าวมากจริง
ใช่คือเขาเป็นเนื้อที่แบบมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะมันกระทบแสงได้ดีอะค่ะ แสงตกกระทบได้ดี แล้วพออยู่บนหน้าเราแล้วมันชุ่มชื้นด้วย มันเรียบเนียนมัน
เข้มข้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ๆอันนี้มันวาวด้วยเนื้อของมันเองหรือว่ามันแบบมี shimmer อะไรข้างใน
ไม่ด้วยเนื้อของเขาด้วยเนื้อของเขาเองค่ะ
อื ม
ไม่ได้มี shimmer แบบเล่นแสงเหมือน
เออ
makeup นะมันไม่ได้เหมือน primer นะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนกันนะ
อันนี้คือ sleeping mask คือเราชอบเล่นกับ layer ของ skincare ใช่ไหมมันก็จะแบบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ
แสงตกกระทบได้ดีใช่ค่ะ
ื ม
เรื่องความชุ่มชื้นเรื่องแบบใครอยากหน้าใส อยากลงโซเชียลแล้วหน้าใสๆให้เติมความชุ่มชื้นเยอะๆเอ้ย
หน้าใสแบบว่าเฮ้ยหน้าสดนะอะไรอย่างงี้เขาเรียกว่า
ตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เออโชว์หน้าสดได้นะอะไรอย่างเงี้ยลองดูค่ะคุณผู้ชมเพราะอันนี้คือพวกเราก็รีวิวพรีชีพเพราะสังเกตได้ไหมว่าทุกคนหน้าสดหมดเลย
อืม ลองจริง เออลงคลิปนี่คือหน้าสดลงใช้จริงลองจริงแล้วก็เอามาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน
นะ คือ ทุกครั้งที่ทำรีวิวสกินแคร์อะจริงๆเลยนะคือมันจะต้องเปลือยหน้าสดเพราะฉะนั้นอะแต่ละตัวที่เราใช้จริงๆคือเราต้องกล้าพูดว่าอ๋อเออมันใช้แล้วเราให้ดูกับหน้าเราเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้ในระดับเยอะแล้วแหละว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับทุกคนที่มีปัญหาตรงกับที่เราบอกมานะคะวันนี้นะคะเราก็ได้เคล็ดลับดีๆในแบบฉบับของสาวเกาหลีนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมเยอะมากรวมไปถึงสกินแคร์นะคะจากประเทศเกาหลีที่แต่ละตัวเนี่ยคือตอบโจทย์เราทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นแต่ละตัวที่พวกเรา3คนอยากจะแนะนำนะคะเพราะว่าใช้ดีจริงๆค่ะและเป็นเคล็ดลับในแบบสไตล์ของ
ใช่ อืม
Seoul Beauty ที่นำมาฝากค่ะ
ใช่ค่ะแต่น่าเสียดายนะคะที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะแต่ครั้งหน้าเรายังมีเคล็ดลับและผลิตภัณฑ์ดีๆจากเกาหลีมาฝากสาวๆกันอีกแน่นอนค่ะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ที่พวกเราใช้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมรีวิวย้อนหลังกันได้นะคะ รวมถึงเดี๋ยวพวกเราจะมีลิงก์สำหรับการสั่งซื้อให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
และจากการทำคลิปรีวิวของพวกเรา3คนได้รับการตอบรับจากผู้ชมดังนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามเชียร์พวกเรา3คนนะคะแล้วมาลุ้นกันว่าใน EP สุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะและผู้ชนะจะได้รับรางวัลสุดพิเศษจาก Soulmate X Style Hun
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ All Per You SNP Ariel และ Soulmate X Style Hun ค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพวกเรา3คนก็ภูมิใจนำเสนอมากคือเป็นสกินแคร์ที่ตัว top แล้วเป็นสกินแคร์ที่เรียกได้ว่าทั้งธรรมชาติทั้งตอบโจทย์ทุกคนอย่างที่บอกไปแล้วก็ตลอดทั้งรายการนะคะทริปดีๆที่เรานำมาฝากนะคะแล้วก็ความสนุกสนานมากมายเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามพวกเรานะคะเรื่อยๆเลยในครั้งหน้านะคะ Seoul Beauty ของเราจะมีอะไรที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเรา3คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ